สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง ที เค Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับผมในเกมหาเงินน้องใหม่นะครับ ที่มีชื่อเกมว่า Thetan Arena นะครับ เกมนี้เพิ่งเปิดตัววันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นเกมที่มีลักษณะการหาเงินนะครับ คล้ายๆกับเกม เอ็ม ไอ อาร์ สี่ แต่ว่าจะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเกม Thetan Arena นะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีการลักษณะของการหาเงินคล้ายๆกับเกม เอ็ม ไอ อาร์ สี่ นะครับ ถ้าใครเคยเล่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการนำเหรียญนะครับ ไปแลกเป็นเงินแล้วก็โดยที่เราไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนกับผู้เล่นอื่นให้ยุ่งยากนะครับ ก็ ได้เหรียญมานะครับ ไปเข้าในส่วนของแอป หรือว่าไปเข้าในส่วนของเว็บนะครับ แล้วก็ทำการแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เลย ซึ่งเกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งระบบ iOS Android แล้วก็ พี ซี นะครับ ทีนี้นะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ในระบบข้างในวิธีของการแลกเปลี่ยนนะครับ เราไปดูระบบต่างๆ ภายในเกมก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกนะครับสำหรับสายฟรีก็จะมีตัวละครให้เราเลือก สาม สายอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นฮีโร่ระดับธรรมดานะครับ ก็จะมี แรนดอนนะครับไรดอนนะครับเวนก้าแล้วก็สตีลช็อตนะครับ ซึ่ง สาม ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไรดอนก็คือจะเป็นลักษณะของการโจมตีที่รุนแรงที่สุดนะครับในบรรดาทั้ง สาม ตัว แล้วก็ตัวต่อมาก็คือเวนก้านะครับ สำหรับเวนก้าก็คือจะมีกำลังการป้องกันที่เยอะที่สุด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือสตีลช็อตนะครับสำหรับสตีลช็อตก็จะเป็นลักษณะของการที่ยิงไกลที่สุดนะครับในบรรดาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน แต่ทีนี้นะครับมันก็จะมีฮีโร่ระดับ Common จนถึงระดับ Legend ด้วยนะครับ แต่ว่า สำหรับระดับ Common จนถึง Legend เราจะต้องทำการซื้อนะครับ จะซื้อด้วยเงินจริงนะครับ หรือว่าจะซื้อด้วยเหรียญ จี ที เอช ซี ก็ได้เช่นกัน ในเรื่องสกิลนะครับ ต่อมาในเรื่องสกิล เราสามารถเลือกสกิลให้กับตัวละครได้ทั้งหมด สอง สกิล แต่ว่าใน หนึ่ง ตัวจะใช้ได้ สาม สกิล สำหรับสกิลที่ สาม นะครับ จะเป็นสกิลเฉพาะตัวของแต่ละสายอาชีพ สำหรับโหมดการต่อสู้นะครับ ก็จะมีหลายโหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป็นโหมดๆไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับโหมด Solo Battle Royale นะครับ กับ Duo Battle Royale ก็จะมีลักษณะเหมือนๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Solo Battle Royale เนี่ย จะเป็นลักษณะของการที่เราลงเล่นคนเดียวนะครับ ต่อสู้ไปคนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Duo Battle Royale นะครับ ก็จะไปกับเพื่อน สอง คนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสุ่มได้ใครนะครับ ทีนี้นะครับในการเล่นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเกม ถ้าใครเคยเล่นเกมแนวโดดร่มนะครับ ในส่วนของมันจะมีโซนนะครับ แล้วก็จะทำการบีบลงเรื่อยๆนะครับ บีบผู้เล่นลงเรื่อยๆ เราจะต้องทำการโจมตีผู้เล่นอื่นนะครับ หรือว่าตีกล่องนะครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตีหรือว่าค่าต่างๆ ให้กับตัวละครของเรานะครับ ให้เหลือเป็นทีมสุดท้ายนะครับ หรือว่าคนสุดท้ายเราก็จะชนะนั่นเอง นี่ก็คือในโหมดของ Solo Battle Royale แล้วก็ Duo Battle Royale นะครับ ในส่วนนี้เราก็จะได้ค่าคะแนนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราสามารถชนะได้นั่นเองนะครับ สำหรับโหมดต่อมานะครับ ก็คือโหมด Deathmatch นั่นเองนะครับ ในโหมดนี้นะครับ เราจะต้องต่อสู้ไปกับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับ โดยนะครับจะมีกำหนดไว้นะครับว่าตามระยะเวลาที่เขากำหนด ผู้เล่นนะครับ ฝ่ายไหนที่เสียชีวิตนะครับ หรือว่าโดนฆ่าเยอะกว่าก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการชิงไหวชิงพริบนะครับ ว่าการวางกลยุทธ์หรือว่าวางแนวทางในการเล่นนะครับ ในการช่วยกันต่อสู้นะครับ ว่าทีมไหนจะแข็งแกร่งกว่านะครับ ก็จะชนะไปนั่นเองนะครับ โดยเขาจะมีสกอร์ให้นะครับว่าลบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นลบหนึ่งก็แสดงว่าทีมเรานะครับจะต้องกำจัดคู่ต่อสู้ให้ได้นะครับ หนึ่งตัวถึงจะเสมอกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดของเราเป็นบวกนะครับ ก็นั่นแสดงว่าฝ่ายเรากำลังได้เปรียบนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็น โหมดนะครับ Deathmatch นั่นเองนะครับ โหมดต่อมานะครับก็เป็นโหมด Tower นะครับสำหรับโหมดนี้นะครับก็คือเราจะต้องไปแย่งกันเก็บแก่นพลังงานที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งผู้เล่นแต่ละทีมนะครับจะมีป้อมนะครับหรือว่า Tower เนี่ยอยู่คนละฝั่งนะครับ ถ้าเกิดเราเก็บแก่นพลังงานตรงกลางได้แล้วนะครับ เราก็แค่เอารอนะครับ รอให้พลังงานเต็มแล้วหุ่นยนต์ที่อยู่ที่ป้อมนะครับ ก็จะไปโจมตีที่ป้อมฝั่งตรงข้าม ถ้าเกิดป้อมของฝ่ายไหนนะครับ ถูกทำลายหรือว่าแตกก่อน ก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนั่นเอง อันนี้ก็เป็นโหมด เอ่อ Tower ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ถือว่าสนุกมากๆนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับก็คือโหมด Super Star นั่นเองนะครับ โหมดนี้นะครับก็จะเป็นผู้เล่นฝั่งละสี่คนอีกเช่นกันนะครับ โดยเราจะต้องไปเก็บดาวที่อยู่ตรงกลางนะครับ ของสนามต่อสู้ แล้วก็เอามา ไว้ฝั่งเรานะครับ หรือว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ แล้วมันจะเกิดดาวเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเกิดเราสามารถเก็บดาวได้นะครับ ดาวจะเกิดอยู่รอบๆ ถ้าเกิดเราเก็บดาวนะครับ จนถึง ห้าสิบ ดาวเมื่อไหร่นะครับ ทีมเราก็จะชนะ ถึงแม้ว่าบางทีนะครับ อาจจะไม่ถึง ห้าสิบ ดาว แต่ว่าเวลาหมดก่อนนะครับ ดาวฝั่งไหนเยอะกว่าฝั่งนั้นก็จะชนะเช่นกัน สำหรับโหมดนี้นะครับ บอกเลยว่าต้องอาศัยความเป็นทีมมากๆนะครับ ในการที่จะช่วยกันป้องกันนะครับ ผู้เล่นที่สามารถเก็บดาวมาได้นะครับ เราจะต้องป้องกันผู้เล่นนั้น แล้วก็ตามเก็บดาวด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่เรานะครับ เก็บดาวนะครับ แล้วเราดาวเกิดเราไม่สามารถเก็บได้ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามมาเก็บดาว เขาก็จะได้แต้มไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยกันอย่างมากนะครับสำหรับโหมดนี้ เอาละครับ ทีนี้เราไปดูนะครับสำหรับการแลกเงินบ้างนะครับว่าทำยังไง ในการเล่นครั้งแรกนะครับ ก่อนที่เราจะสามารถแลกเปลี่ยนเงินได้เนี่ยผู้เล่นจะต้องสร้างบัญชีนะครับ อย่างน้อย สิบสอง วัน ในกรณีที่ซื้อตัวละครนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนะครับ ถ้าหากเราเป็นสายฟรีนะครับ เราสายฟรีเราก็ต้องทำการไต่ rank นะครับ จนถึงระดับบอนซ์นะครับบอนซ์หนึ่งนะครับ เราถึงจะสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญ ที เอช ที ซี ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เราจะได้จากส่วนไหนบ้างครับสำหรับสายฟรีนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เราจะได้จากการไต่ rank นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมมีเหรียญ จี ที เอช ซี นะครับ อยู่จำนวน สี่สิบ เหรียญนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปรับได้จากการไต่ rank นะครับ เห็นไหมครับ ก็เหรียญ จี ที เอช ซี นะครับ ก็ สิบ เหรียญนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ สิบ เหรียญ พอเราไต่ระดับสูงไปเรื่อยๆได้นะครับจำนวนเหรียญที่เราได้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ ทีนี้นะครับสำหรับระดับนะครับที่เราจะสามารถเปิดในส่วนของการแลกเปลี่ยนเหรียญได้นะครับ ก็คือระดับบอนซ์หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือระดับตรงนี้นะครับที่เราจะเปิดฟังก์ชันในส่วนของการแลกเปลี่ยนได้นั่นเองอ่าก็พยายามไต่แรงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยเหรียญมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นั่นเอง สำหรับเกม Thetan Arena ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมน้องใหม่ที่มาแรงนะครับ ใครที่อยากจะเล่นนะครับ ก็มาลองกับเกมหาเงินสไตล์นี้ได้ ตอนนี้บอกเลยว่าเกมนี้กำลังได้รับความนิยมเยอะมากนะครับ ถ้าใครสนใจเกมแนวนี้นะครับ หรือว่าต้องการหาเงินกับเกมนี้ก็สามารถมาเล่นได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่อยากเติมเงินนะครับ ก็แนะนำให้เล่นแบบสายฟรีไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสายฟรีเราก็สามารถที่จะเก็บเหรียญนะครับ แล้วก็สะสมเหรียญไปเรื่อยๆ แล้วก็ไต่แรงฝึกความสามารถของตัวเองไปเรื่อยๆก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวละครถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นระดับ Legend นะครับ หรือว่าเป็นระดับที่สูงกว่านี้นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ ก็จะมีในเรื่องของอาอาจจะเป็น skill เฉพาะตัวนะครับ หรือว่าในส่วนของอาพื้นฐานของตัวละครนะครับ อาจจะสูงกว่ากันสักหน่อยแต่คิดว่าคงไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของฝีมือ เพราะฉะนั้นก็มาลองฝึกฝีมือก่อนนะครับ กับเล่นแบบฟรีๆไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วว่ามันโอเคนะครับ คุ้มค่าที่จะลงทุนเราค่อยไปซื้อนะครับ ตัวละครก็ได้ เพราะว่าตัวละครก็ถือว่าแพงพอสมควรนะครับ อย่างระดับต่ำๆ common ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าเกิดระดับ legend ก็พันกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูก่อนว่า เรานะครับจะสามารถที่จะเก็บเงินนะครับแบบสายฟรีได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดเราเติมไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ได้เงินมาไม่คุ้มนะครับ ก็เสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไปก่อนหรือว่าถ้าใครไม่รีบร้อนอะไรนะครับ ก็เก็บแบบเหรียญ จี ที เอส ซี นี่แหละครับ พยายามฝึกฝีมือแล้วก็นำเหรียญไปซื้อตัวละครก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ตังตัวเองในการเติมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอแนะนำนะครับสำหรับเกมใหม่ที่จะเล่นหาเงินประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ค่อยเจอกันสวัสดีครับ